ท้องอิ่มแต่จิตใจหิวโหย กินข้าววันละ3 มื้อ ท้องอิ่มนะ แต่ใจมันขาดแคลน หิวโหย มีทรัพย์ภายนอก แต่ใจมันยากจน น่าสลดสังเวชกับชีวิตแบบนี้ไหม คำว่าวาง ไม่หยิบขึ้นมาเกี่ยวข้องกับจิตอีก มันรู้แก่ใจ ไม่มีอะไรเป็นของเรา มันเป็นของธรรมชาติ ของโลก ไม่มีอันไหน ไม่มีสิ่งไหน น่ายึดติด น่าเกี่ยวข้องเลย จะดีเลิศประเสริฐเพียงใดก็เปลี่ยนแปลง เมื่อไม่สมมุติตัวเอง ก็เป็นวิมุตติกับตัวเอง ภพชาติก็ดับสลายลง เมื่อภพชาติไม่มี จะเอาเกิด เอาแก่ เจ็บ และตายมาจากไหน เมื่อความเจ็บ ความตายไม่มี ความโศกเศร้าจะเอามาแต่ไหน ความดีคือบารมี บารมีเราน้อยๆ แสดงว่าความดีที่เราทำอยู่มันน้อย เมื่อมันน้อยก็ทำให้มันมาก ดีกับคน กับเขา กับเรา กับสัตว์ ทำจนกระทั่งผีกับเทวดาเกรงใจ หลักแท้ๆของการปฏิบัติธรรม มีจุดเริ่มต้นที่ปัจจุบัน ทุกขณะของปัจจุบันที่รู้สึกตัว คือจุดเริ่มต้นทั้งสิ้น รู้ และมีสติกำกับรู้อยู่ภายในกายในใจตนเท่านั้น จึงจะใช่ บางคนไม่อยากทุกข์ บางคนไม่อยากแก่ ไม่อยากเจ็บ บางคนไม่อยากตาย แต่เราห้ามสิ่งเหล่านี้ได้หรือไม่ เราห้ามไม่ได้ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นธรรมชาติ การเกิด แก่ เจ็บ ตาย จะไม่ให้เกิดก็ไม่ได้ จะลบล้าง ไม่ให้มีก็ไม่ได้ ขอให้รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง เมื่อรู้และเท่าทัน ก็ให้ละความอาลัยเสีย การไม่พิจารณาดูจิตปัจจุบัน แต่กลับไปยกเอาหัวข้อธรรมขึ้นมาพิจารณานั้น เป็นสัญญา เป็นสังขาร เป็นธรรมเมา เป็นธรรมปลอม แก้กิเลสให้หมดไปไม่ได้หรอก พุทโธกับการภาวนา ความจริงแล้วครูอาจารย์ท่านสอนถูก แต่เราทำผิด เพราะพุทโธที่เอามากำหนดนั้น มันไม่ใช่จิตใต้สำนึก มันเป็นความรู้สึกจำพุทโธได้แล้วก็คิดพุทโธ ขันธ์ ภาษาบาลีอ่านว่า ขันธะ ขันธ์ แปลว่าทรงไว้ ทะ แปลว่าว่างเปล่า จิตไม่รู้ว่าสองอย่างนี้ คือรูปขันธ์ นามขันธ์ เป็นของว่างเปล่า จึงสมมุติตนเองขึ้นตามความรู้สึก จึงเรียกว่า อุปทานยึดมั่นถือมั่น เพราะสมมุติตัวขึ้นมาแล้วด้วยความหลง จึงยึดถือเป็นตัวเราของเรา และก็อยากได้มาเพื่อเรา และก็เกิดความผิดหวังในเรา ภพชาติดูจากไหน ดูจากใจที่มีการสัมผัสถูกต้อง เปรต เทวบุตร เทวดา อสูรกาย มนุษย์ ดูที่ใจทั้งหมด ดูอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากการสัมผัส มีโลภ โกรธ หลง หรือไม่ นั้นแหละภพชาติ ผู้มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ ย่อมเป็นผู้ไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทนี้แล จึงเป็นเหตุให้ผู้นั้นหมั่นสร้างคุณงามความดีอยู่ตลอดเวลา การปฏิบัติธรรมที่แท้จริง เพื่อให้จิตเรียนรู้ในธรรมชาติ ธรรมชาติของจิต ธรรมชาติของรู้ รู้ไปหมด เห็นไปหมด แต่ไม่ได้สำคัญ มีทุกอย่างที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป และก็รู้ว่าทุกอย่างเป็นเพียงสมมุติ ความว่างไม่ใช่พระนิพพาน ความว่างไม่ใช่พระอรหันต์ พระอรหันต์ท่านไม่ได้ว่าง ที่ใช้คำว่าว่าง คือ ว่างจากสมมุติ พระอรหันต์ท่านว่างจากสมมุติ ว่างจากผู้มี ผู้เป็นต่างหาก คนรู้จักบุญ ทำบุญเป็นบุญ คนไม่รู้จักตัวบุญ ทำบุญแล้วไม่เห็นบุญ บุญคือใจที่สำรวม บุญคือใจที่น้อมระลึก คำพูดเป็นสิ่งสำคัญ ก่อนจะพูดต้องรู้จักคิด รู้จักพิจารณา ก่อนจะพูดต้องทบทวนดูก่อนว่า คำพูดของเราจะสะเทือนใจคนอื่นหรือไม่ ถึงแม้เป็นคำพูดที่ถูก ใจร้ายเป็นผี ใจดีเป็นคน ใจกังวลเป็นบ้า ใจฉลาดเป็นนักปราชญ์บัณฑิต ใจไม่ยึดติดเป็นพระนิพพาน สิ่งที่ได้มาเปล่าๆ โดยไม่ต้องแสวงหา คือความเฒ่าชรา แต่สิ่งที่ควรแสวงหา คือคุณค่าของชีวิต ร่างกายนี้จะใช้สร้างประโยชน์ได้ ขณะที่เรามีลมหายใจอยู่เท่านั้น อย่าดีอกดีใจ หากเกิดอาการสงบ สงบอันมาจากการนั่งสมาธิ คือนั่งไปแล้วเกิดความสงบ นั่งไปแล้วเกิดความสว่าง อันนี้ยังไม่ใช่ เพราะมันเป็นความสงบเพียงชั่วคราวเท่านั้น แต่มันยังไม่เข้าถึง ความสงบจากกิเลส จากสมมุติ ยังไม่หยุดความหมายมั่นต่างๆแท้ที่จริงแล้วไม่มีอะไรหรอก จิตมันก็เป็นเพียงสุสานความคิด หน้าที่ของมันคือฝังความคิดทั้งปวง คิดดีมันก็ออกจากจิต คิดไม่ดีมันก็ออกจากจิต มันเกิดตรงนั้น มันก็ดับตรงนั้น เกิดอยู่กับจิต ดับอยู่กับจิต